วัยรุ่น 90 ครับ เคยใช้กระเป๋าตังรูปตาห้อยโซ่แบบนี้กันหรือเปล่าครับ หลายคนในยุคนั้นชอบมากๆเลย แน่นอนช่วงปลายยุค 90 ไปจนถึงยุค 2000 เนี่ย หลายคนชื่นชอบกระเป๋าตังแบบนี้มากๆ รู้หรือเปล่าครับว่ากระเป๋าตังแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากวงการมอเตอร์สปอร์ต และส่วนใหญ่ในประเทศไทยนั้นเป็นของปลอมครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้กับกระเป๋าตัง No Fear ลุยครับ หมวกวัยรุ่นยุค 90 by เพลินดี บ่งบอกความจ๊าบในตัวคุณ ไอเทมที่วัยรุ่นยุค 90 ทุกคนนั้นต้องมี 290 บาทเท่านั้น ทักเลย อยู่กับตัวยุ่งและช่องเพลินดีเช่นเคยครับ วันนี้เรื่องราวของกระเป๋าตังค์ที่ตัวผมเองนั้นชอบชอบนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เอาโซ่มาคล้องกับตัวเนี่ยมันดูเท่ๆนะครับ เรื่องราวของแบรนด์ No Fear นั้นเกิดขึ้นจากกลุ่มนักกีฬามอเตอร์สปอร์ต 4 คนครับ ได้แก่มาร์คและไบรอันซีโมรวมถึงมอริเซตและมาร์ตี้โมเอตครับที่ต้องการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าขึ้นมาโดยสะท้อนแนวคิดที่พวกเขาเนี่ยเห็นตรงกันนั่นก็คือ การไม่กลัวที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเองครับ ก็เลยมีการตั้งแบรนด์ที่ชื่อว่า No Fear ครับที่แปลว่าไร้ซึ่งความกลัวครับ เพราะพวกเขาเนี่ยอยากจะแฝง DNA ของคนที่กล้าเสี่ยง กล้าลงมือทำแล้วก็กล้าฝัน ไม่ว่าจะอยู่ในสนามแข่งหรือว่าในชีวิตประจำวันก็ตามครับ โดยแบรนด์ No Fear เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีคศ 1989 ซึ่งเป็นยุคที่วัฒนธรรมการเล่นกีฬาแบบ Extreme นั้นเนี่ยกำลังเฟื่องฟูในสหรัฐเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกีฬาของ BMX ครับ Skateboard รวมไปถึง Motorcross ครับซึ่งกีฬาต่างๆ เหล่านี้แหละในช่วงนั้นเนี่ยมันกำลังเฟื่องฟูมากๆ ซึ่ง No Fear เนี่ยก็เข้ามาในตลาดนี้ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแบบสุดๆ และเมื่อเข้าสู่ช่วงยุค 90 ครับแบรนด์ No Fear เนี่ยก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลกครับเสื้อผ้าของแบรนด์เนี่ยกลายเป็นกระแสไปทั่วสหรัฐ รวมถึงทางทวีปยุโรปอีกด้วยครับโดยเฉพาะกลุ่มของนักกีฬา Extreme แล้วก็กลุ่มของวัยรุ่นนะฮะเพราะลูกค้ากลุ่มนี้นั้นมองว่า No Fear นั้นคือเครื่องหมายของความกล้าครับเพราะแบรนด์เนี่ยไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้านะครับแต่เขาเนี่ยขายทัศนคติผ่านประโยคเฟี้ยวๆประโยคเท่ๆบนเสื้อผ้าครับเพื่อแสดงตัวตนของตัวเองครับยกตัวอย่างเช่น เสื้อที่สกรีนประโยคว่า if you can't win don't play ที่แปลว่าถ้าชนะไม่ได้เนี่ยก็อย่าเล่นเลย รวมไปถึง the older I get the better I was ครับที่แปลว่ายิ่งโตยิ่งเก่งขึ้น และอีกมากมายหลายประโยคเลยทีเดียว ซึ่งมันก็สามารถเชื่อมโยงทัศนคติของวัยรุ่นในยุคนั้นที่ต้องการแสดงจุดยืนของตัวเอง ผ่านการต่อต้านสังคมครับ และนอกจากเสื้อผ้าแล้วครับทาง No Fear เนี่ยก็เริ่มมีการขยายลายสินค้ามาผลิตหมวกครับแว่นกันแดดครับแจ็คเก็ตรวมไปถึงอุปกรณ์กีฬาต่างๆ อีกด้วยอ่ะแล้วกระเป๋าตังค์ห้อยโซ่อยู่ตรงไหนครับ ใกล้แล้วครับ ก่อนที่จะเพลินกันต่อ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด และในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ เตรียมพบกับมหกรรมมอเตอร์ไซค์ที่ลานประมูลสงประภาดอนเมือง มีมอเตอร์ไซค์เปิดประมูลมากกว่า 1,000 คัน จะซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ที่ SIA สงประภาดอนเมือง ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ จากนั้นเมื่อเข้าสู่ยุค 2000 ครับทาง No Fear นี้ก็มีการขยายตลาดมาทำเครื่องดื่มชูกำลังครับซึ่งเกิดจากความร่วมมือของทาง No Fear ครับร่วมกับบริษัท South Beach Beverage หรือว่า SoBe ครับร่วมกันผลิตเครื่องดื่มออกมาหลายรสชาติเลยทีเดียวโดยสามารถทำยอดขายได้ดีในสหรัฐครับและนอกจากนี้ในช่วงยุค 2000 เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยก็เริ่มสปอนเซอร์นักกีฬาทีมแข่งรถทีมแข่ง Motorcross มากมายหลายทีมเลยทีเดียวรวมไปถึงการเป็นสปอนเซอร์ให้กับนักมวยในตำนานชาวฟิลิปปินส์อย่างเมนี่ปาเกียวครับเพื่อขยายฐานลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับซึ่งผลลัพธ์นั้นก็อยู่ในระดับที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวครับแต่ว่ายังไม่ได้โด่งดังเป็นพลุแตกเหมือนในช่วงยุค 90 เนาะทำให้แบรนด์นั้นเนี่ยต้องประสบปัญหาครับเพราะว่าไม่สามารถตามกระแสแฟชั่นในยุคนั้นได้ทันครับจนกระทั่งในปีคศ 2011 ที่ผ่านมาทาง No Fear เนี่ยก็เข้าสู่ช่วงตกต่ำที่สุดครับเพราะบริษัทนั้นเกิดวิกฤตได้ขอยื่นล้มละลายต่อศาลล้มละลายกลางของทางสหรัฐนะครับแล้วก็มีการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการแล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างขององค์กรครับแต่ตัวแบรนด์นั้นก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับเพราะว่าในช่วงเดียวกันนี้เองครับก็มีกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่จากอังกฤษที่ชื่อว่า Frasers Group ครับได้เข้าซื้อกิจการของทาง No Fear ไปทั้งหมดเลยในเดือนสิงหาคมปีคศ 2011 ครับทำให้แบรนด์นั้นยังคงอยู่มาได้จนถึงปัจจุบันนั่นเองอ้าวแล้วกระเป๋าดวงตาห้อยโซ่ในตำนานของผมอยู่ไหนล่ะครับมาแล้วครับเพราะว่าในประเทศไทยของเรานั้นเริ่มรู้จักแบรนด์ No Fear จากสินค้ายอดฮิตอย่างกระเป๋าสตางค์ที่มีโซ่อย่างที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันเลยนะครับซึ่งต้องบอกตรงนี้เลยว่ากระเป๋าตังค์ No Fear ที่เราคุ้นกันมาตั้งแต่ยุค 90 ถึง 2000 ที่วางขายอยู่ในตลาดนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นของปลอมครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายแบรนด์ครับโดยเฉพาะแบรนด์จากต่างประเทศชื่อดังในยุคนั้นเนี่ยก็โดนไปหลายแบรนด์เลยทีเดียวครับรวมถึงกระเป๋าตังค์ No Fear ก็เช่นเดียวกันนะครับทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง No Fear เขามีกระเป๋าตังค์แบบห้อยโซ่แบบมีดวงตาอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าคือเอาเป็นว่าของแท้เนี่ยมันมีจริงไหมต้องบอกว่ามันมีจริงครับแต่ราคาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ถูกๆเลยครับแพงกว่ากัน 3-5 เท่าเลยทีเดียวและจากที่ทีมงานของเรานั้นไปสืบค้นข้อมูลมานะครับและจะขึ้นรูปให้ดูเลยว่าของจริงนั้นเป็นยังไงมันก็จะมีความแตกต่างจากกระเป๋าตังค์แบบดวงตาห้อยโซ่ในตำนานที่เราเนี่ยเคยใช้กันในยุค 90 หรือ 2000 กันไปพอสมควรเลยทีเดียวครับแต่โอเคแหละทรงมันก็อาจจะมีความคล้ายกันประมาณหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยของแท้มันมีอยู่นะครับมันอาจจะต้องไปซื้อในห้างหรือว่าในช็อปนะครับแต่ว่าที่เราเนี่ยซื้อกันตามต่างจังหวัดอย่างผมเนี่ยซื้อต่างจังหวัดเลยครับมันเป็นของปลอมนั่นเองและนี่คือเรื่องราวของกระเป๋าตังค์ห้อยโซ่ No Fear ในตำนานที่ผมเนี่ยนำมาฝากกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆแหละครับใครเคยใช้กระเป๋าตังค์แบบนี้กันบ้างมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับกระเป๋าตังค์แบบนี้กันบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยครับ